เอาล่ะ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่กับผมเองไอ้อัสุลอสเกคนเดิมคนดีนะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็ไปอยู่กันในเกม Forsaken อีกเช่นเดิมนะครับผมนะ แต่วันนี้เนี่ย เราจะนอกกรอบหน่อยนะครับผม เพราะวันนี้ผมจะมาจัด tier list เพลงนะครับผม มีเพลงของเจง Chase Theme นะครับผม เป็นเพลงไล่ล่าของ jason นะครับผมนะกับ cllkid นะครับผม ล่ะจะเป็นยังไงก็ เราไปติดตามดูกันเลยดีกว่าครับไป ก็นี่นะผมนะก็จะเป็น tier list ของพวก cllkid แล้วก็ jason นะครับผมนะ ซึ่ง ตามที่ผมเรียงเนี่ยผมจะเรียง จากราคาน้อยไปมากนะครับผมนะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะ เอาล่ะ เรามาดูกันที่ cllkid ก่อนนะครับผม ก็นั่นนะครับผมนะสำหรับ cllkid นะครับผม ซึ่งผมก็จะให้ ชอบมากๆฮะ คือผมค่อนข้างชอบเพลงนี้เลยฮะ คือ มันเป็นเพลงที่cllkid เนี่ยสนุกกับการเล่นและเล่นนะผมก็ <laughs> ใครสอนไม่รู้นะไอเฮีย The Spectre ไอสัส <laughs> เอาล่ะตัวต่อมาแล้วผมก็จะเป็นคัพเค้กcllkid นะครับผมนะ ซึ่งก็นั่นนะครับผมนะสำหรับcllkid คัพเค้กนะครับผม ซึ่งcllkid คัพเค้กเนี่ยมันจะให้ความ ละเล่นของcllkid นะครับผมนะ แต่ว่ามันจะเป็น ความบิดเบี้ยวด้วยนะครับผมคือเพลงเนี่ยมันจะมีความบิดเบี้ยวด้วยนะ ก็ ให้เนื้อเรื่องด้วยนะครับผมเพราะงั้นแล้วก็ชอบมากๆละกันนะครับผมนะ ตัวต่อไปนะผมก็จะเป็นบูดุสนะครับผมนะ ก็สำหรับบูดุสนะครับผมนะ ซึ่งเพลงของมันเนี่ยก็ คือมันจะแบบยิ่งบิวให้มันเหมือนโลกจะแตกนะครับผมนะ คือแบบ ช่วงหลังๆเนี่ยมันจะบิวให้เพลงเนี่ยมันขึ้นแล้วก็เล่นเร็วขึ้นนะครับผมนะ ก็ผมก็จะให้ชอบมากๆแล้วกันนะผมนะ อยู่หลังก็อยู่หน้า คัพเค้กแล้วกันนะผม เอาล่ะ ตัวต่อไปนะผมก็จะเป็น Pretty Facet นะครับผมนะ ก็นั่นนะครับผมนะสำหรับ Pretty Facet นะครับผม คือเข้าไม่เข้าไม่รู้ฮะ แต่ว่าผมแม่งโคตรชอบฮะ เพราะงั้นแล้วที่หนึ่งในใจฮะไอ้เหี้ย <laughs> เอาล่ะ ต่อมานะครับผมนะก็จะเป็น Color and Ecstatic นะครับผมนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ก็สำหรับ Color and Ecstatic นะครับผมนะ คือเพลงของมันเนี่ย มันจะเริ่มมีลูกเล่นเข้ามาใหม่ๆนะผม แต่ว่า ก็นั่นแหละฮะผมให้ชอบละกันนะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นเพลงที่ดีเลยนะผม เอาล่ะ ตัวต่อไปนะผมก็จะเป็น Mass Man นะครับผมนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ก็นั่นแหละครับผมนะสำหรับของแบทแมนนะผมคือช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะเริ่มมีลูกเล่นเข้ามานะผมนะซึ่งมันก็เพลงของมันเนี่ยก็เป็นเพลงแนว8บิตนะครับผมก็นั่นแหละผมให้ ชอบกว่าไอ้นี่ละกันนะครับผมนะ ก็ตัวต่อไปนะผมก็เป็น c00lkidd พาไปรัสนะครับผมนะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ก็น่าผมนะสำหรับเพลงอย่าง I Do It For You นะผมก็คือเพลง ฉันทำเพื่อนายนะผมนะซึ่งเพลงเนี้ยมันก็เป็นเพลง Undertale นั่นแหละฮะก็ ช่วงหลังๆเนี่ยมันก็จะมี ลูกเล่นใหม่ๆเข้ามานะผมนะแต่ผมชอบไอ้ตรงช่วงที่ว่าแบบไอ้ layer 3เนี่ยขึ้นไอ้เชสนะผมนะก็ผมให้ ชอบมากๆนะผมนะเพราะว่าผมชอบ Undertale มาตั้งแต่ทุนเดิมแล้วนะผมนะ เอาล่ะต่อมาผมก็จะเป็นมาฟิโอโซนะผมเพลงก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ก็นั่นนะผมนะสำหรับ เพลงของ Mafioso นะผมนะซึ่งผมชอบตรง layer 1กับ layer 2นะผมที่ว่ามันจะมีลูกน้องมาดีดนิ้วนะผมนะ ซึ่งเพลงของมันเนี่ยก็เป็นเพลงสไตล์มาเฟียนั่นแหละฮะก็ ผมก็ให้ สำหรับของมาเฟียหาดใหญ่นะก็ใช่ ชอบละกันนะผมก็ผมชอบแบบเก่ามากกว่านะผมแบบเก่าแม่งฟังโคตรเพลินเลยฮะไอ้เหี้ยเอาล่ะตัวต่อไปก็จะเป็น Jason นะครับผมนะ ก็นั่นนะครับผมนะสำหรับ เพลงของ Jason นะครับผมนะ ซึ่งเพลงมันก็เป็นเพลงฆาตกรนั่นแหละฮะก็ไม่มีอะไรมากนะผมเพราะงั้นแล้วก็ เอาไปแล้วกันนะผมพอได้นะผมเอาล่ะต่อมาก็จะเป็น VIP Jason นะครับผมนะ ก็สำหรับ VIP Jason นะครับผมนะ คือเพลงของมันเนี่ยก็จะวนซ้ำๆนั่นแหละฮะ แต่ว่าคือผมแม่งโคตรชอบเลยครับเพราะมันจะมีเสียงฮ่าฮ่าฮ่านะครับผมนะ ก็เอาไปเลยฮะ เอาไปชอบแล้วกันนะครับผมนะอยู่ตรงนี้นะผม ก็ตัวต่อไปนะผมก็จะเป็น Hitbox Accelerate นะครับผมนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป ก็นี่นะผมนะสำหรับ skin Jason ของ Final Fantasy นะผมนะ ก็ ผมพูดตามตรงเลยนะคือเพลงมันค่อนข้างมันเลยนะ เพราะงั้นแล้วเอาไปแล้วกันนะ โอเค ตัวต่อมานะผมก็จะเป็น d e l e s Cut นะครับผมนะเอาล่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวครับ ไป เอาล่ะก็สำหรับ d e l e s Cut นะครับผมนะ คือ d e l e s Cut เนี่ยเพลงมันค่อนข้างมั่วเลยฮะ แต่ว่าแม่งแบบ mix ได้สมบูรณ์แบบที่หมายถึงจะมั่วนะผมนะ คือมันจะมีเพลงแบบมันจะมีช่วง breakdown breakdown นะผมที่มาจากโจโจ้ภาค4นะ แล้วก็จะมีบีบแตรนะผมของ MLG อ่ะ ก็สำหรับเพลงนี้ผมให้ ชอบเลยฮะ <laughs> คือแบบมัน mix กันได้ดีมากเลยนะ เอาล่ะตัวต่อมาก็จะเป็นรีโท Jason นะครับผมนะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป เอาล่ะก็เพลงของ Retro Jason นะครับผมนะก็เป็นเพลง8บิตเนี่ยแหละฮะก็ ผมชอบแบบเก่ามากกว่านะผมแบบเก่าแม่งมีกีตาร์โซโล่ด้วยไอ้เหี้ยแม่งโคตรดีเลยเพราะงั้นแล้วแบบใหม่นะผมก็เอาไปแค่ก็โอเคแล้วกันนะผมนะเอาล่ะตัวต่อมาแล้วผมก็จะเป็นเควินนะครับผมนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับไป ก็นั่นนะผมนะสำหรับ skin เควินนะผมนะก็ ผมชอบฮะผมชอบมากๆเลยด้วยคือเพลงมันเนี่ยฟังเพลินมากเลยนะผมนะก็ให้ตรงนี้เลยละกันนะผมนะเอาล่ะตัวต่อมานะผมก็จะเป็น Butcher Vatini นะครับผมนะเอาล่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวครับ พวกเขาบอกว่า hitbox ของฉันมีปัญหา ก็แนะนำผมนะสำหรับเพลงของ Butcher Vatini นะผมนะแม่ง hitbox เขามีปัญหานะครับผมนะ คือเพลงเนี้ยคือแบบมันก็จะให้ ไอ้นี่นะผมคือเราเหมือนเราฟังไอ้เพลงของ Butcher Vatini นะผมนะแต่ว่ามันจะมีเสียงเพลงของ <laughs> มันจะมีเสียงของเจสันเขาแทรกนะผมนะก็นั่นแหละก็ผมให้ชอบแล้วกันนะผม อยู่ตรง นี่เลยแล้วกันนะผมนะคือมันเป็นเพลงที่ฟังเพลินดีนะผมนะเอาล่ะตัวต่อไปนะผมก็จะเป็น Deep Sleep นะผมนะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป ก็สำหรับ skin Deep Sleep นะครับผมนะ คือ Deep Sleep เนี่ย ผมให้เพลงมันพอได้ละกันนะผมนะ คือเท่าที่ผมฟังมาเนี่ย คือมันแบบ มันแย่อะไอ้เหี้ยคือมันเป็นเพลงไล่ล่าเนี่ยฮะ แต่ว่าแค่ดีกว่า Jason มันนิดนึง นิดนึงจริงๆอะเจสันมึงมาหลังนี้ คือมันดีกว่า Jason นิดนึงเองนะผมนะ ก็นั่นนะผมนะสำหรับ skin Deep Sleep นะผม ก็เดี๋ยวเราไปดู กันที่ Combat Information กันเลยดีกว่าครับ ไป ก็นั่นนะครับผมนะสำหรับ skin Combat Information นะครับผมนะ ซึ่งเพลงมันเนี่ยก็มันเอาเรื่องเลยนะครับผมนะ ก็ผมก็จะให้ โอเคก็แล้วกันนะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเคเลย เอาล่ะ ต่อมาแล้วผมนะก็จะเป็นJason Milestone 3นะครับผมนะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวครับไป ถ้าคุณได้ยินเพลงบ้านี่เนี่ยวิ่งให้ไกลที่สุดฮะ ไม่งั้นแล้ว hitbox น่าจะถึงแน่นอนนะครับผมนะ ก็สำหรับ skin เพลงของ Milestone 3 นะฮะ ก็ผมให้ชอบมากๆเลยฮะ ก็อยู่ตรงนี้ละกันนะผม คือแบบ <laughs> ถ้าได้ยินเพลงนี้แหละวิ่งให้ไกลที่สุดนะไอ้เหี้ยไม่งั้นโดนแน่นอนนะผมนะ เอาล่ะ ตัวต่อไปก็จะเป็น Jason Milestone 4นะครับผมนะ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเดี๋ยวครับไป ก็นี่นะผมนะสำหรับ skin Milestone 4นะครับผมซึ่งเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงที่ กำลังจะเข้ามาในเกมนะครับผมนะก็ไม่รู้จะเข้ามาตอนไหนนะผมเพราะโนรีแม่งยังไม่เข้ามาเลยนะ ก็สำหรับเพลงนี้นะฮะก็เป็นของแถมก็แล้วกันนะครับผมนะก็ผมให้ ชอบมากๆก็แล้วกันนะผมแต่ว่าอยู่ ตรงนี้แล้วกัน เอาล่ะก็นี่นะผมนะสำหรับ tier list เพลงของ c00lkidd แล้วก็ jason นะครับผมนะเอาล่ะก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ